กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การรีวิว AirPods Gen 3 ในปี 2024 ซึ่งผมจะรีวิวว่า AirPods Gen 3 เนี่ยมันยังไหวหรือเปล่ากับปี 2024 แล้วก็อาจจะพูดถึงแบรนด์อื่นๆด้วยที่มีเรทราคาที่ต่ำกว่า แต่ว่ามีคุณภาพเสียงที่ใกล้เคียงจากที่ผมได้ลองไป test มาหลายๆตัวที่ประมาณเรท 2-3,000 บาท ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าคุณภาพเสียงเนี่ยมีแบรนด์ไหนบ้างที่ถือว่าคุณภาพเสียงใกล้เคียงหรือว่าโอเค แต่ว่าข้อดีของ AirPods มันเป็นยังไงกับการใช้งานกับ iPhone หรือว่า iPad ก็เดี๋ยวจะมาคุยกันในคลิปนี้เลย ซึ่งก่อนที่จะไปเริ่มการรีวิวการใช้งาน เดี๋ยวเราก็จะไปดูเรื่องของสเปคของตัว AirPods Gen 3 กันก่อนว่าผ่านมาประมาณ 3 ปีเนี่ย AirPods Gen 3 มีสเปคเป็นอย่างไรเผื่อหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ไม่ทราบว่ามันเป็นยังไง ก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเล่าสเปคคร่าวๆของตัวหูฟังตัวนี้ให้ดูกัน ซึ่ง AirPods Gen 3 เนี่ยเปิดตัวมาตั้งแต่ปี 2021 ซึ่งก็มีหลาย ๆ อย่างที่อัปเกรดขึ้นมาจาก AirPods Gen 2 ซึ่งการอัปเกรดนั้นก็มีหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีด้านระบบเสียง เซ็นเซอร์ต่างๆ ชิปเซ็ตรวมไปถึงการกันน้ำกันเหงื่อ ดีไซน์ของเคสชาร์จ รวมไปถึงแบตเตอรี่ การใช้งานที่สามารถที่จะใช้งานได้ยาวนานมากขึ้น ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเล่าสเปคคร่าวๆให้ดูกัน ซึ่ง AirPods Gen 3 ใช้ชิปหูฟังเป็นชิป H1 เชื่อมต่อผ่านบลูทูธ 5.0 แล้วก็มีการกันน้ำกันเหงื่อในระดับ IPX4 ทั้งตัว AirPods แล้วก็ตัวเคสชาร์จ ซึ่งตัวเคสชาร์จของเขาเนี่ยก็จะมี 2 รุ่น ก็คือเป็นรุ่นที่เสียบสายชาร์จได้อย่างเดียว ส่วนอีกรุ่นเนี่ยจะเป็นเสียบสายชาร์จได้แล้วก็ชาร์จแบบไร้สายได้ ซึ่งราคาจะต่างกันอยู่เล็กน้อยเท่านั้น ส่วนตัวของหูฟังเนี่ยในเรื่องของการใช้งานเนี่ยก็จะใช้งานได้ราวๆ 5-6 ชั่วโมงต่อการชาร์จ 1 ครั้ง การใช้งานต่อเนื่อง การสนทนาไปด้วย ฟังเพลงไปด้วย หรือว่าคุยไปด้วย ฟังไปด้วย ก็จะสนทนาได้อยู่ประมาณราวๆ 4-5 ชั่วโมงประมาณนั้น ก็อยู่ที่การเพิ่มเสียงลดเสียงของแต่ละคน แต่ละคนเนี่ยอาจจะฟังเสียงไม่เท่ากัน แต่ถ้าเกิดว่ารวมเคสชาร์จเนี่ยก็จะใช้งานได้ราวๆถึง 30 ชั่วโมงเลย ถ้าเกิดว่ารวมทั้งตัวหูฟังแล้วก็เคสชาร์จก็จะใช้งานได้ราวๆ 30 ชั่วโมง ส่วนอุปกรณ์ภายในกล่องที่แถมมาเนี่ยนอกจากจะมีตัวเคสชาร์จแล้วก็หูฟังแล้วเขาก็ยังแถมสายชาร์จที่เป็น USB Type C to Lightning แถมมาในกล่องเลย อันนี้ถือว่าดีมากๆ ซึ่งตัว AirPods Gen 3 เนี่ยก็รองรับการใช้งานกับ iPhone ตั้งแต่ iPhone SE รุ่นที่ 1 ขึ้นมาจนถึงรุ่นปัจจุบันเลยก็คือ iPhone 15 ซึ่งถ้าใครยังใช้ iPhone เหล่านี้อยู่ก็ยังไงก็ใช้งานร่วมกันได้กับ AirPods Gen 3 ได้แบบสบายๆเลย นอกจากนี้ก็ยังสามารถที่จะใช้งานกับพวก iPad MacBook iMac Mac Studio ซึ่งถือว่าครอบคลุมมากๆกับการใช้งานของผลิตภัณฑ์ของ Apple สะดวกมากๆกับใครที่ใช้งานผลิตภัณฑ์ของ Apple อยู่หลายๆตัวไม่ว่าจะเป็น iPad MacBook หรือว่า iPhone นั่นเอง ก็ถ้าซื้อหูฟังตัว AirPods ไปแล้วเนี่ยก็จะสะดวกมากกับการใช้งาน อันนี้คือข้อดีนะครับสำหรับใครที่ต้องการความสะดวกสบายการเชื่อมต่อที่รวดเร็วตัว AirPods Gen 3 เนี่ยก็จะทำได้ดีกว่า และอย่างที่ผมได้เกริ่นไปว่าถ้าพูดถึงเพียงแค่คุณภาพเสียงที่เราต้องการจะฟังแค่นั้น ก็ยังมีอีกหลาย ๆ แบรนด์เลยที่ทำคุณภาพเสียงได้ดีมากๆ ในเรทราคาที่ประมาณ 3-4 พันเนี่ยที่ถูกกว่าตัวนี้ประมาณครึ่งหนึ่งก็มีหลาย ๆ ตัวมาก ๆ ที่ทำคุณภาพเสียงออกมาได้ใกล้เคียงแล้วก็ดีกว่าก็มีในปี 2024 แต่ว่า ในเรื่องของความสะดวกสบายการเชื่อมต่อที่รวดเร็ว การที่ตัวหูฟังเนี่ยสามารถที่จะค้นหาตำแหน่งได้ อันนี้ตัว AirPods Gen 3 เนี่ยก็จะได้เปรียบมากๆในเรื่องนี้ มันก็เลยกลายเป็นว่าราคาที่แพงกว่าเท่าตัว ถ้าตัดเรื่องของคุณภาพเสียงเอาเรื่องความสะดวกสบาย เรื่องของเทคโนโลยีที่ยังถือว่าใช้งานได้ดีอยู่ในปัจจุบันเนี่ย AirPods Gen 3 ก็ทำได้ดีกว่าหลาย ๆ ตัวในท้องตลาด ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่แต่ละคนจะพิจารณาเอานะครับว่าต้องการความสะดวกสบายก็เพิ่มเงินไปเอา AirPods ให้จบไปเลย หรือถ้าเกิดว่าใครต้องการแค่คุณภาพเสียงจริงๆเนี่ย1,000กว่าบาท 2,000 กว่าบาทเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีแล้วในปัจจุบันนี้ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าแต่ละคนจะมีงบประมาณไหน แต่ถ้าใครต้องการความสุขสบาย การใช้งานที่ใช้งานได้รวดเร็ว แล้วก็ไม่ติดขัด ก็ถือว่าทำได้สะดวกสบายกว่า ในเรื่องของการใช้งานร่วมกับอุปกรณ์ของ Apple นั่นเอง ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ส่วนที่ผมได้ไป test ไปใช้งานมาเนี่ย ก็จะไป test ในเรื่องของการฟังเพลง แล้วก็การสนทนา ซึ่งเดี๋ยวผมจะมีคลิปเสียงว่าจะเป็นเสียงของตัวเพลง ที่ผมได้ไป test มา แล้วก็เสียงของตัวไมโครโฟนของตัว AirPods Gen 3 ว่าเป็นยังไง ซึ่งเดี๋ยวผมจะมีให้ดูช่วงท้ายคลิป แล้วก็จะมาสรุปภาพรวมคร่าวๆ ประมาณนี้ และส่วนตัวที่ผมได้ลองไปใช้งานมาเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันโอเคมากๆกับการใช้งานเพราะตัวผมเองก็ใช้ iPhone อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการใช้งานมันก็ค่อนข้างจะสะดวกสบาย รวมไปถึงคุณภาพเสียงกับราคานี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆ คือสมกับราคารวมไปถึงตัวไมโครโฟนนั่นเอง อันนี้ผมจะอธิบายเรื่องของคุณภาพเสียงไมโครโฟน แล้วก็เสียงของตัวหูฟังให้ฟังก่อนก่อนที่จะไปฟังเสียงจริง ซึ่งตัวผมเองก็ค่อนข้างจะประทับใจมากเพราะว่าจากที่ผมได้ลองไป test ไปฟังมา ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีตามที่คาดไว้ ซึ่งเรื่องของเสียงของตัว AirPods Gen 3 คุณภาพเสียงค่อนข้างจะทำออกมาได้ balance มากๆ ไม่ว่าจะเป็นเสียงเบสเสียงกลางแล้วก็เสียงแหลม ซึ่งเบสเนี่ยมันจะมีความแน่นมากๆ แน่นแบบตับตับตับเลย แล้วก็ความใสของเสียงเนี่ยค่อนข้างจะเคลียร์มากๆ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยฟังแล้วมันสบายหูมันฟินมากๆ เวลาฟังไปแต่ละเพลง ฟังเพลงหลายแนว การจูนเสียงทำออกมาได้ดีมากๆ คือคุณภาพเสียงเนี่ยค่อนข้างจะ balance เลยในทุกย่านเสียง มันทำให้เราฟังแล้วมันฟินมันสบายหูมากๆ ส่วนตัวก็เลยประทับใจในเรื่องของคุณภาพเสียงที่ฟัง ส่วนตัวไมโครโฟนเนี่ยอาจจะมีติดๆขัดๆนิดหน่อยเวลาเราคุยเวลามีเสียงรบกวนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นเสียงลมเสียงรอบข้างรบกวนเนี่ยตัวไมโครโฟนไม่ได้มีโหมดตัดเสียงรบกวนมาให้ เพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นจุดด้อยนิดหน่อยที่ทำให้ตัวไมโครโฟนอาจจะมีเสียงที่แกว่งนิดหน่อย แต่แลกมาด้วยความคมชัดของเสียงถ้าเทียบกับตัวที่ถูกกว่านี้เนี่ยผมว่า AirPods Gen 3 ยังทำไมโครโฟนออกมาได้ดีกว่า ในเรื่องของความคมชัดของเสียงแล้วก็ความดัง อันนี้ผมว่ายังโอเคอยู่แต่ว่าอาจจะมีข้อเสียนิดหน่อยตรงไม่มี ANC หรือว่าการตัดเสียงรบกวนรอบข้าง ก็เลยจะเป็นจุดด้อยนิดหน่อยแต่ว่าภาพรวมมันก็ยังทำได้โอเคอยู่สำหรับไมโครโฟน อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ ต่อมาเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูคุณภาพเสียงแล้วก็ไมโครโฟนกันเลยว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของคุณภาพเสียงกันก่อน แล้วก็ต่อด้วยไมโครโฟนกันเลย นี่ก็จะเป็นคุณภาพเสียงของไมโครโฟนจาก AirPods Gen 3 แล้วก็อาจจะมีเสียงรบกวนรอบข้างนิดหน่อยบวกกับพัดลมที่เปิดไว้ และนี่คือคุณภาพเสียงจากการสนทนา ถ้าเกิดว่าเราสนทนาผ่านไมโครโฟนเนี่ยก็จะได้คุณภาพเสียงประมาณนี้เลย นี่คือคุณภาพเสียงจากไมโครโฟนของ AirPods Gen 3 ฟังแล้วรู้สึกยังไงมันชัดหรือเปล่า ก็ตามนี้เลยนะครับสำหรับ AirPods Gen 3 กับการสนทนาผ่านไมโครโฟน
และนี่ก็จะเป็นภาพรวมของตัว AirPods Gen 3 ในปี 2024 อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ แต่สำหรับผมเนี่ย เรื่องของคุณภาพเสียงแล้วก็ความสะดวกสบาย ไมโครโฟนในการสนทนา อันนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีสมราคา ก็ถือว่าคุ้มแน่นอนกับการที่จะเสียเงินซื้อสำหรับ AirPods Gen 3 ในปี 2024 ผมว่ายังใช้งานได้อีกยาวๆเลย 2-3 ปี หรือว่ามากกว่านี้ ถ้าเกิดว่าไม่ทำหล่นทำตกทำหาย ก็ยังใช้งานได้ยาวๆสำหรับ AirPods Gen 3 ก็จะมีประมาณนี้เลยสำหรับคลิปนี้ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบ ก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ